อยู่บ้านไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่หนูนึกว่าฝนตกตอนแรก
เลย
มันปุ๊บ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 อย่างเงี้ยพี่
เลย
มันเรียงกันเลยไง
เราออกมาเราเห็นมัน สภาพแบบ
หนูออกมาหนูก็ตกใจไงเพราะมันไปทั้งบ้านเลย
อืม
มันไวมากแล้วก็บ้านหลังข้างหนูอะเตากงเตาแก๊สอะไร ไม่รู้เอาออกมายังหล่นเต็มเลยค่ะ
อืม
หล่นเต็มหมดเลย
ช่วงที่เกิดเนี่ยฝนตกหนักไหม
ไม่ตกค่ะฝนไม่ตกนะ
เลย เลย
คือหนูตกใจตอนหนูนอนอยู่ในห้องหนูนึกว่าฝนตกว่าเอ๊ะทำไมมันแดดมันจ้าขนาดนี้แล้วทำไมแบบเสียงเหมือนฝนตกจัง
อืม อืม
แล้วพี่เขาเลยมาบอกช่างมาบอกหนูช่างทำบ้านอยู่ว่า คุณกัน บ้านถล่มบอกหนูก็ตกใจเอ้าหนูนึกว่าฝนตก
อืมอืม
ช่างไม่กล้าทำงานเลยเพราะว่าเขาทำอยู่เขาบอกเอ๊ะทำไมมันแบบ ทำไมเหมือนหลังคามันเอียงๆเขาก็ตกใจนะ
อืม
ทีนี้มันมาแบบกระทันหันเลยค่ะประมาณเกิดขึ้นประมาณ5 นาทีมั้งมันแป๊บเดียวอะค่ะ
อืม
มันไปทั้งบ้านเลย
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นการถมขึ้นมาใช่ไหมครับหรือยังไงใช่
เป็นตรงนี้เหรอคะ
ครับ
ตรงนี้พื้นที่มันเป็นบ้านจัดสรรทำมานานแล้วค่ะแต่แตะกอนน่ะเขาไม่ได้ขุดคลองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คลองหลังบ้านน่ะไม่มีนะคะแต่เขาเพิ่งมาทำคือเขาเหมือนก็ทำนาปังแบบว่า3
อืม
เดือนทำทีค่ะ
อ๋อ
คือ3 เดือนเขาขุดที3 เดือนทำนาทีเป็นนาปังอ่ะทีเนี้ยพอการขุดเขาขุดทุกครั้งอ่ะ มันก็เหมือนแบบ มันก็ลึกลงเรื่อยๆลึกลงเรื่อยๆแล้วมันใกล้กับ
ใกล้กับ รั้วบ้านเรา
ใช่รั้วบ้านที่เราเนี่ยค่ะ
แล้วมันต่ำกว่าก็เลย
จริงๆจริงๆหมู่บ้านเนี่ยเขามีไอตัว
เสาเข็ม
ดินแล้วก็หินอะไร
อืม
ยึดไว้ด้วยนะคะเขาฉาบผนังไว้หมดแล้วอ่ะแต่คือเขามาขุด
อืม
ลอกคลองอ่ะขุดนาใกล้เกิน
อืม อืมอืม
มันก็เลยไปทั้งแถบเลยค่ะชาวบ้านเลยแบบ เป็นทั้งหมู่บ้านเลยทีเนี้ย
โอ้มางี้ โอ้ทางลมเลยนะ
แต่มันติดดีไอ้ฝั่งโน้นไม่ต่อไปด้วย
ได้แล้วล่ะ
สุดพอดี
ล้าวแล้วนี่ล้าว
ไม่หรอกกำแพงมันไม่มีเหล็กเส้น
สี่หลัง
สี่หลัง สี่หลังแล้วก็โชคนิมิตห้าทั้งแถว
พวกนี้ห้าทั้งแถบ
แต่อันนี้
บ้านสองชั้น
ครับ
หรือเข้าบ้านริมนู้นก็ได้บ้านริมที่เข้า ที่หมูเข้าครั้งแรกอ่ะ นั่นแหละแล้วออกประตูนั่นน่ะ ก็มองเห็นแล้ว
อืม
ได้ให้เขามาดูก่อนแล้วให้เขาช่วยเหลือว่า
เออ
หมู่บ้านพี่ยังไงแล้วหมู่บ้านจะรับผิดชอบ
ใช่
เพราะว่าบ้านนี้เขาร้องเรียนไปแล้ว
เดือนกุมภาเนี่ยขุดสองรอบ
ตอนนี้เขา
เว้นกันไม่
อืม
ขุดลึก
ถึง 10 วันด้วย
ปีนี้เขาขุดทำเป็นไอ้นี่ไงเป็น
ทำถนน
ทำถนนไง แต่ก่อนๆมาเขาขุดเฉย
ถ้าเข้าบ้านโน้นแล้วลงตรงนั้นได้มันมีกำแพงนั่นอยู่
เออใช่ใช่
นะ เข้าบ้านเนี้ย แต่มันต้องเสี่ยงนิดนึง